เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมริกกี้ครับอยู่ที่บริษัทสยามสปอร์ตครับวันนี้ครับผม มาส่งน้องรักเลยครับเอาละครับวันนี้เป็นบรรยากาศการ อำลานะครับ เมสซี่เจ หรือว่าเจคุงนะฮะชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับก็นักเตะ SCG Muangthong United ครับที่จะเดินทางไปที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับเพื่อไป เล่น ฟุตบอลนะครับ อาชีพที่ญี่ปุ่นนะฮะซึ่งก็ ล่ำลาผู้บริหารนะครับผมและตอนนี้ด้านหลังก็กำลังอวยพรกันอยู่นะฮะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเช่นกันนะครับผมและมีโอกาสริกกี้จะเดินทางไปหานะจ๊ะน้องรัก สวัสดีใกล้ๆกันเลยสวัสดีครับ ยังจำกันได้ไหมครับผม โอ้โห มีฉายาให้ด้วยนะฮะริกกี้กินหิมะครับผม เดี๋ยว ต่อไปก็เชิญสอบปากคำนิดหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับ
ลิกกี้
คดีที่เพิ่งไป ทำอะไรกันมา
อะไรคดีอะไร
แล้วไม่มีคดีครับผมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต้องถามก่อนเลยไม่เจอกันนานสบายดีนะ
สบายดีครับพี่
แล้วก็
พี่คนนี้ใช่ไหมที่ไปแก้ผ้ากลางหิมะ
<laughs> เดี๋ยวต้องเท้าฟาร์มสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเท้าฟาร์มกันนิดหนึ่งก็เราสองคนรวมถึงคณะของเราด้วยมีโอกาสได้เดินทางไปซัปโปโรตอนนั้น
เท้าฟาร์ม ครับ
ไปเซ็นสัญญาแล้วก็เราไปเล่นหิมะกัน
สนุกสนุก
แล้วก็คลิปวันนั้นก็ยังคง
ยังคงอยู่ใน
อยู่ทุกวัน <laughs> เป็นคลิปเล่นหิมะนะฮะก็สองคนสนุกสนานมากแล้วก็วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มาทำอะไรจริงๆแล้วก็คือมาลาผู้ใหญ่
เราต้องไปลามาไหว้
ไปลามาไหว้
ผู้มีพระคุณของเรา
ใช่แล้ว
เพราะว่าเขาก็จ่ายเงินเดือนเรามาค่อนข้างปีครึ่ง ต้องไปลา
ก็ต้องลากันชุดใหญ่หน่อย
เราเล่นเราต้องลา
เออ ใช่
วิลาพี่ป๊อกลาพี่แป๊ก
เออ
ลาทุกคนอะไรเงี้ย เหมือนแบบเขามีผู้มีพระคุณทำให้เราประสบความสำเร็จด้วย
อืม อืม
ในตอนที่เข้ามาอยู่เมืองทอง
แล้วตอนนี้พร้อมเรียบร้อยเก็บเสื้อผ้าเรียบร้อย
พร้อมมากครับผม
เอาอะไรไปบ้างถามนิดนึง
รองเท้าฟุตบอลเนี่ยกับรองเท้าที่ใส่จ็อกกิ้งเดินเล่นอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่า
อ่า
คือ มันเป็นสิ่งที่เราต้องหากินเลย
อ่า
เสื้อผ้าเนี่ยผมว่าถ้าขาดเหลืออะไรไปเราก็ไปซื้อที่นู่นใส่ต่อได้อะไร
น้ำพริกอะไรอย่างนี้มีเตรียมไปกินไหม
น้ำพริกอาจจะมีบ้างแต่ผมว่ามาม่าเนี่ยจะไม่เตรียมเพราะว่าบางครั้งเราก็ต้องหัดที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยทาน
ต้องหัดไปกิน อ่า
ไม่งั้นเราก็ไม่เหมือนอยู่ไม่เป็นอยู่ไม่ได้
ไม่งั้นก็เหมือนกับก็อยู่เมืองไทย
เหมือนเด็กอ่ะ ใช่มาม่ากินเมื่อไหร่ก็กินได้ครับผม
ต้องไปปรับตัว เออ
ที่ญี่ปุ่นก็มีซื้อกินก็ได้
แต่ที่อยู่ที่นู่นก็ต้องกินพวก
เราต้องกินอาหารของเขา
มิยาบิอะไร
ใช่
ไอ้วาซาบิ
มีจะมีนั้นพี่ไปกินแล้ว
<laughs> แล้วก็มีอะไรอีกไหมนอกจากอาหารเตรียมอาหารเตรียมพวกเสื้อผ้าแล้ว
ก็มีพวกลำโพงพวก กล้องถ่ายรูปบางทีเรา
อืม
มีเกมเพบางทีเบื่อเบื่อเราก็เล่นเกม
อ๋อโอเคไปแก้เบื่อแล้วผสมภาษาตอนนี้เป็นไง
ฮาชิเมะมาชิเตะ
<laughs> เดี๋ยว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 ไอ้คำนี้มันไอ้คำนี้มันตั้งแต่รอบที่แล้วเลยนะ
คุราไซ โถฝึก
ไม่มีพัฒนาอะไรเพิ่มเติม
ไม่มีคำว่าพัฒนาฮาชิเมะมาชิเตะ
อาชิเมมาชิเตะแปลว่า
วาตาชิวะเจเด็ดโดโซโอโรชิโกโอเนกาชิมัส
โอ้โห คือบอกได้เลยว่า
อาริกาโต
<laughs> ได้ชุดนี้เนี่ยอยู่ได้ยาวๆเออ
อยู่ได้นั่นน่ะ ผมกะจะไปอยู่แล้วก็ไม่กลับเลยได้ไหม
อยู่แบบยาวๆซึมลงไปกับเขาเลย
ใช่เราก็ต้องแบบ
แล้วไม่คิดจะไปเรียนภาษาเพิ่มหรือ
ก็เดี๋ยวไปว่างๆผมก็ต้องไปเรียนแบบ
ไปอยู่ที่นู่น
การเรียนที่ดีเนี่ยคือการเรียนปฏิบัติจริงพี่
ก็คือ อ่า
เราต้องไปฝึกพูดกับเขาเลยให้เขาสอน
ฮะ ครับผม
ใช่ผมว่ามัน
ดีกว่า
ดีกว่า
ดีกว่าซื้อ VC ดง VCD มาเรียน
ใช่อันนั้นอาจจะเป็นถนัดงานถนัดพี่อ่ะ
อันนั้นอาจจะไม่ตรงปก
ไม่ตรงไม่ตรง
เอาแล้วสมมติไปอยู่ที่นู่นนานๆแล้วเกิดคิดถึงบ้านทำไง
ผมว่าเดี๋ยวนี้โลกมันแคบฮะ
อ่า
แค่มีโทรศัพท์เบื่อหน้าจออย่ามองหน้าเธอแต่เนี้ยถ้าเบื่อหน้าเธอเลยมองหน้าจอ
โอ้
อะไรนะเบื่อนะเธอมองหน้าจอ
เดี๋ยวดังนั้นต้องขอเดี๋ยวผมให้เอางี้ดีกว่าเรียกเธอคน
เบบี
จ๋า
นี้เข้ามาด้วยดีกว่าฮะ
นี่อะไรคะ
ทุกวันอยู่แล้ว
คนนี้เลยที่ผมเป็นห่วงมากเวลาที่ไปแล้วเกิดรู้สึกคิดถึงคนทางบ้าน
เนี่ย
ทำยังไง
มือถือครับ
ก็เดี๋ยวนี้โซเชียลง่าย
โซเชียลมันแคบโลกมันแคบเราอะโลกมันแคบ
แต่ถ้าเกิดเวลาโทรแล้วไม่ติดได้รู้ว่าเขาเล่นเกมแล้วแบตหมดนะคะ
อ๋อถ้างั้นก็จะได้จำไว้เขาจะไม่ให้เบบีมาหาเขา
ๆเออ อย่าอย่าเออแล้วเมย์อะฮะเป็นไง
โอ้ ค่ะ
เจเขาไปไกลอย่างนี้เป็นห่วงไหมฮะ
ตอนแรกเฉยๆนะเพราะคนชอบถาม
เออ เออเออเออเรื่องเนี้ยเป็นห่วง
ก็เฉยเฉยเฉยมาตลอดจนวันหนึ่งที่เห็นกระเป๋ามันเต็มบ้านแล้วของเต็มเลย
ใกล้ๆแล้วเนี่ย อืม
แม่เขาก็มาจัดพี่สาวมาอะไรกันแบบเยอะแยะ
ช่วยกันจัดช่วยกันจัด
เออช่วยกันจัด
ช่วยกันจัดเสร็จปุ๊บแป๊บนึง
เริ่มใจคอไม่ค่อยดี
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วอยู่ดีๆก่อนนอนอยู่ดีก็ร้องไห้
ก็ยังไม่ได้รู้สึกเหรอ
แล้วก็รู้สึกเออก็คงเป็นอารมณ์ใจหายอะค่ะแต่ก็ตอนนี้ก็เฉยๆอะ
เออ อืม
แต่ผมก็ใจหายนะเพราะว่าผมกลัวรองเท้ากับเสื้อผ้าผมหายเหมือนกัน
เออ เห็นว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีจะต้องไปญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็ต้องกลับมาเตะที่ไทย
ใช่ เจอกับ SG Muangthong United
อันนี้ถามกลับไปอีกเรื่องนึงนี่เจเขาไปอยู่นู่นนี่กลัวบ้างไหมเคยคิดนอกอกนอกใจอะไรกันอย่างเงี้ยมีไหมเนี่ย
อย่าไปดูในหนัง AV สิ ให้ดูบนท้องถนนน่ะ
ดูบนท้องถนนนี้ก็ปกติทั่วไป
เมย์ก็ยังไม่เห็นมีใครที่สวยกว่าเมย์นะที่สวยกว่าเมย์นะที่สวยกว่าเมย์นะ
ติทั่วไป ติทั่วไป นี่โอ้โห
เธอสวยทั้งกายสวยทั้งใจ
เรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเออ
สวยทั้งกายสวยทั้งใจเลยเจ
เออ
เขารักเธอจริงๆไม่
นี่ แล้ว
ต้องห่วงฉันนะยังไง
ภาพตัดมาอีกทีเป็นไงฮะ
รักเธอไง
เอ๊ยยังไงคะนี่พี่เรามาด้วยกันหรือเปล่าแล้วพี่มาด้วยกันแล้วนะ
ผมกลัว ไม่ มาด้วยกันมาด้วยกันฮะมาด้วยกันฮะมาด้วยกันฮะป่าเราก็แซวกันเล่นนะฮะก็จริงๆแล้วเป็นห่วงแทนเหมือนกันเพราะว่าเห็นคู่นี้เนี่ยคือแบบ รักกันมากแล้วก็แบบต้องจากกันเนี่ยเป็นเรามีแฟนเราก็
ผมว่าเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะแล้วช่วงเวลาที่เราจะห่างกันเนี่ยมันจะทำให้เรารักกันมากขึ้น
ห่วง อืม โอ้สุดยอด
สุขคน
อย่างนี้ต้องยกนิ้วให้
ยกนิ้วโป้ง
นิ้ว โป้งเนี่ยฮะจะเป็นนิ้วอะไรฝากถึงแฟนๆที่ติดตามทั้งเจทั้งเมย์เลยเกี่ยวกับการเดินทางครั้งนี้
ครับก็ สวัสดีครับแฟนบอลชาวไทยและแฟนบอล SCG Muangthong United นะครับ
ฮะ
Muangthong United
กิเลนผยองครับผมก็
อืม
ฝากให้กำลังใจพวกผมแล้วก็ผมคงให้กำลังใจอยู่หน้าจอเชียร์พวกเพื่อนๆโค้ชแบนแล้วก็เชียร์
ครับ
SCG เมืองทองนะ ส่งใจจากญี่ปุ่นมาให้ในไทย
อืม
ผมก็ขอพวกคุณส่งใจจากในไทยไปให้คนญี่ปุ่นนั่นคือ
โอ้โห
งงมากเลย
แล้วส่วนเมย์ล่ะฮะ
ก็ ถึงแม้ว่าเจจะไปซัปโปโรแล้วเมย์ก็จะเชียร์ทั้งเมืองทองแล้วก็ซัปโปโรนะคะก็อยากให้แฟนๆเมืองทอง ส่งใจไปให้เจด้วย
อืม
แล้วก็เราก็ยังเจอกันที่สนามเมืองทองเหมือนเดิมเพราะว่าเมย์เชียร์มานานแล้วแล้วเมย์ก็เริ่มแบบคงเปลี่ยนทีมเชียร์ไม่ได้ละก็จะเชียร์ต่อไปค่ะก็เลข2เห็นตัวใหม่ๆเต็มเลย
อ่า ครับผม เออ
น่าจะมันก็
น่าจะวันเลย
สู้ๆเอาแชมป์มาให้ได้
วันนี้ลาไปก่อนดีกว่านะให้พี่เจไปพักผ่อนเดี๋ยวเดินทางแล้ว
ค่ะ
EXTRA TIME
นะแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ลิกกี้ ลิกกี้
สวัสดีครับ
เมืองทอง